สวัสดีครับ สำเร็จเสร็จสิ้นอีกหนึ่งตัวครับสำหรับลิฟท์ขึ้นอ้อยในฤดูกาลนี้ โครงสร้างแข็งแรงทนทานครับ เบา สวัสดีครับ พร้อมส่งอีกหนึ่งตัวครับผม กับลิฟท์ขึ้นอ้อย ในฤดูกาลนี้ครับ ขนาด2เมตร25ครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผม เบาครับ แข็งแรงทนทาน นิ่งเงียบเหมือนเดิมครับ ตัวนี้อยู่ 10,000 บาทครับ ไม่รวมเครื่อง สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับผม 0846234615 ครับ